คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีช็อต Behind the Scene มาฝากนะครับ หลังการฝึกซ้อมเข้มๆประจำวันนะฮะนักเตะกิเลนผยองของเราก็จะมาเล่นเกมเพื่อหากาแฟทานกันในวันรุ่งขึ้นนะครับ โดยรวมตัวกันเตะบอลชนคานนะฮะซึ่งครั้งนี้มีสมาชิกมาร่วมประมาณสักสิบคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นโค้ชใหญ่อย่างโค้ชอุทัยบุญเหมาะเข้ามาร่วมเล่นในการเตะบอลชนคานด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าท้ายที่สุดหนึ่งคนผู้โชคร้ายที่จะต้องเลี้ยงกาแฟเพื่อนๆทั้งทีมเนี่ยจะเป็นใครนะฮะตามมาชมคอนเทนต์นี้ได้เลยครับ
อ้าวเยี่ยมมากบง
โอ้ยพี่ไทยบอกเดือนครึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ย
เกินไป
กูยินแล้วว่ะ ชัดเจน
เลิกเล่น
เฮ้ยโหเลิกเล่นแล้วอ่ะ
ยังยังยัง
เฮ้ยสั่งกาแฟรอเลย
กี่คนแล้ววะ
สองคนเองชนสองคนเอง
ไอ้เหี้ยกูแดกซีโฟมาแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยมึงเกินไปเหี้ย ไอ้โจมเตะซ้ายอ่ะชนเสาไปชนเสาไปน้อง
ยังไม่ถึงคิวเลยแม่งเหลือแค่นี้เองเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
มันเร็วไปพี่นะ
เออ
ไอ้คนวะมันมีแค่สิบคนเอง
เอาเตะดิพี่ไทยรออะไรอ่ะ
เอาเสาแม่งเลย เรียบร้อย ซ้อมซ้อมไอ้แม็กยัง
โอ้โหอะไรวะ สาดมองไอ้ต้นพอดีเลย
โอ้เตะมาหน่อยดิ
อะไรได้เตะลูกเดียวเอง
เหี้ยเอ้ยกี่คนวะเนี่ย
เออได้เตะลูกเดียวเอง
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้วอร์ม
โดนหมดแล้ว
โดนหมดแล้วไอ้เหี้ย
สวยพี่โจ พี่พี่โจเอาอีกแล้ว
ตันรอก่อน ดูนะ
ดูอะไรอะทำไมใส่แรงจังอะ
ลูกที่สามเนี่ยไปแล้ว ยังแม็ก
เฮ้ยนี่สองลูกแล้ว
ยังไอซีโฟ ไอบอลมาเลยดิ
รู้เรื่อง
ไม่ทันหรอก
สี่คนสุดท้ายอันตราย
อย่าอย่าอย่าเป็นผม
อย่าย้อย อย่าย้อย
จะย้อยไม่ถึงจะย้อยไม่ถึง
สองคนไม่กลัวยัง
จะย้อยไม่ถึงจะย้อยไม่ถึง
เหลือกี่คนอ่ะเหลือสี่เหรอ
เหลือใส่
สาม
เหลือสามเหลือสาม
เฮ้ย
ลานเอา
นี่
พี่ไทยพี่ไทยจ่าย
พี่บอลพี่บอลเฮ้ยโอ้ย
ใหญ่
เอ๊ะ
เอาคนเดียวเหรอเอาคนเดียวไง
เดียวคนเดียวคนเดียวพี่มันมีแค่สิบคน
เดียวเดียว
วัดเก้า
ยัง
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งไรสัส
พี่ไทย ไม่ตรงกรอบเสียเลยวะเนี่ย
ฮะ
ไม่ตรงกรอบเสีย
ไอ้เหี้ยเชือกเชือก
ผมว่าต้องใกล้หน่อย
เตะจนไอ้เหี้ยแดกไปเยอะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยต้องเสียติดโป๊
โฟโฟอย่าเก่งดิ
โอ้เน้นหน่อยเน้นหน่อยน้อง
เอาไปก่อนเลย ไอ้โบอย่าอย่าเก่งดิน้อง
โอเค
กูว่าไอโฟเสร็จแน่เลย
ไทยพี่
เฮ้ยเหลือเหลือเตะฝั่งนี้ ไอ้อยู่ใกล้มันไอ้เหี้ย
เก้า ปล่อยปล่อยเซอร์ดิ
ไอ้กูกูเตะก่อนว่า
อย่าเก่งดิ
ไม่เอาพี่ไม่เอา
เอาเดี๋ยวดิเตะก่อน
ยัง
โดนว่ะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแดกมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่ ท้ายที่สุดสุดท้ายนะฮะก็เป็นโค้ชอุทัยบุญเหมาะนี่แหละครับที่ต้องเลี้ยงกาแฟเด็กๆภายในทีมสิบกว่าคนนะฮะ <laughs> แหมตอนแรกอยากจะกินกาแฟฟรีจากน้องๆกันนะฮะสุดท้ายกลายมาเป็นว่าต้องเลี้ยงกาแฟน้องๆทั้งทีมแหละครับแม่แล้วเขาไม่เอากาแฟถูกๆกันด้วยนะสิครับเขาจะเอากาแฟหลักแก้วละหนึ่งร้อยบาท <laughs> อย่างนี้ก็เจ๊งนะสิครับโค้ชอุทัย
มาเยอะแล้วกินไปห้ารอบเสียให้มันหน่อย
เสียปุ๊บขึ้นเสียงเลยเนาะแบบ
ไม่ไม่ เวลากูได้กินกูทำไมกูได้กินอ่ะ
แล้วทำไมหน้าต้องเครียดด้วยอ่ะเสียแค่เนี้ย
เออ
ทำไมต้องเครียดด้วย
ได้กินอะไรไม่สอน
เพราะพี่ไม่สั่งสตาร์บัคอ่ะ
แต่แต่ที่แต่แต่ที่บางแสนนะไอ้ที่ที่ที่บางแสนมันกาแฟแพงร้อยยี่ ไอ้ปีหนึ่งตอบแทน